คือว่าผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ ถ้าตราบใดถ้าเราเห็นธาตุรู้
ครับ
เราอยู่กับธาตุรู้ตลอดเวลานี่
ครับ
มันจบแล้วนี่มันหมดปัญหาแล้วนี่
ใช่ใช่มันก็คือนิพพานนั่นแหละนะไอ้ที่พระพุทธเจ้าท่านอยู่ตรงนี้แหละนิพพานนะ
โอ้เพราะว่า เราจะนั่ง จะนอนหรือจะเดินทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตาม
อืม
มันก็จะผุด จากที่เคยชินนั่นแหละความคิดมันก็ผุดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ได้คิดอันนั้นอันนี้ขึ้นมาแต่เราไม่ใส่ใจไม่ให้ความหมายในลักษณะของ การลงความเห็นว่าผิดว่าถูกว่าใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
เนี่ย แล้วมันก็หมดปัญหาไปเอง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ เรา <coughs> เห็นทุกข์ เห็นทั้งทุกข์เห็นทั้งสมุทัย ใช่ไหมฮะตัวสมุทัยที่แท้จริงก็คือตัวเกิดจากตัวความคิดนี่เอง
ครับครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ มันแสนจะสบายนี่เนี่ย
คือ ใช่ใช่ที่หลวงปู่ดูท่านบอกจิตส่งออกนอกไงครับ จิตส่งออกนอกก็คือที่
ไหนครับ นั่นแหละ
หลวงปู่ดูท่าน เคยบอกไว้ไงฮะจิตส่งออกนอกไปสู่หมู่ไทย เออจิตเห็นจิตเป็นมรรคไงฮะไอตัวที่จิตเห็นจิตมันเป็นมรรคก็คือตัวนี้แหละธาตุรู้เห็นธาตุรู้ตัวเนี้ยก็คือเป็นมรรค
ธาตุรู้ ถ้าเราอยู่กับธาตุรู้แล้วมันหมดปัญหานี่มันไม่มีความคิด
ใช่ใช่
มีความคิดมันก็ไม่ได้ใส่ใจกับความคิดเพราะมันเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติของมัน
อืม ใช่ ใช่ใช่
มันจะเกิดความคุ้นชินกับตัวนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
อืมอืม
แล้วไอ้ตัวปัญหาหรือไม่ปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ มันเหมือนไม่มีงานทำอ่ะ
ใช่ใช่ถูกก็คนที่ถ้าเกิดปฏิบัติแล้วมันจะตกงานกันหมดอะเนาะถ้าถึงตรงเนี้ยตกงานหมดไม่มีอะไรจะทำอะ
เนาะ
เออ
มีแต่ทำให้มัน มีแต่อยู่เป็นปกติธรรมดาอยู่แบบทำ ไม่เดือดร้อนอะไรกับอะไรเฉยๆ
ใช่ใช่ คือพระอรหันต์เนี่ยคือที่จริงอะท่านก็ตกงานแล้วนะแต่ที่ท่านมีงานทำเพราะว่าท่านอยากจะเขาเรียกว่าสอนพวกเนี้ยให้กับคนที่ยังไม่ตกงานอะ เนี่ยพระอรหันต์น่ะไม่งั้นท่านก็จะตกงานไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำอะ
มา
เออเนี่ยท่านก็ต้องสอนลูกศิษย์ไงเพื่อจะได้เดินมันเหมือนตรงเนี้ย ถามว่าท่านตกงานยังตกงานแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะนะ
แล้วพอพูดถึงเรื่องที่สอน ถ้าผู้ที่นำมาสอนนำมา ให้บอกให้คนรับรู้เนี่ย ถ้าไม่มีเทคนิค ไม่มีอุบายวิธีแยบคายพอสมควรมันก็เข้าใจได้ยากนะอย่างผมนี่ผมก็จะไปมัวแต่จะไปเห็นทุกข์มันเกิดขึ้นก็จะไปทำลายทุกข์
ใช่ใช่
แต่ก่อนอย่างนี้
คือใช่ใช่
ทำลายทุกข์
ตามจริงมันที่จริงมันไม่มีตัวตนนะพี่ลองดูไม่มีตัวตนนะมันสร้างทีก็จะเกิดขึ้นมาทีถูกไหม
มันวางมัน ไม่มี ไม่มี
พี่นึกเรื่องอะไรทีมันก็เกิดขึ้นมาทีอ่ะ
ใช่ เออ
มันก็เหมือนปวดฉี่อ่ะมันไม่ได้ปวดตลอดนี่พอมันน้ำมันเต็มท้องก็อยากจะปวดมามันก็มีปวดฉี่แล้วก็ไปฉี่มันก็จบ
เออ
มันไม่มีอะไรความคิดก็เช่นเดียวกันมันคิดยังไงมันก็ต้องหยุด มันคิดตลอดไม่ได้หรอกงั้นหัวระเบิดแล้วเนาะมันก็ต้องมีวันมันก็มีช่วงเวลาที่มันพักเหมือนกันนะ
โอ้มันวิเศษมากเลย
เออไอจังหวะพักเนี่ยไม่ค่อยมีคนสังเกตไงเฮ้ยมันมีจังหวะมันพักด้วยเว้ยอะไรเงี้ยไม่มีคนสังเกต
อืม
ว่ามีจังหวะว่างๆอยู่อย่างเงี้ยคนไม่สนใจสิ่งที่มันไม่ว่างไงมันก็เลยไม่จบ ถ้าก็สังเกตรอยต่อนะโอ้มันมีจังหวะที่มันหยุดนะเราเอาตรงนั้นนะเป็นหลักแล้วเราก็ขยายตรงไอ้ตรงว่างๆนั่นนะให้มันขยาย อย่าไปอยู่กับไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งเนี่ยเท่านั้นเองขยายตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่า
เออเท่านั้นเองขยายความว่างให้เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปลบไอ้สิ่งที่มันเป็นขยะ นะเท่านั้นเองขยายตรงนี้ให้เยอะๆ เท่านั้นเองหลักการมีเท่านี้
วิธีการสอนของอาจารย์เนี่ยมันจะแพร่อย่างรวดเร็วนะอาจารย์
อืมอืม
ผมสังเกตดูมันไม่เหมือนพระเพราะพระท่านไม่ได้พูดหมดเปลือกได้ขนาดนี้ไงครูบาอาจารย์
คือท่านเป็นเน้นไอ้นี่มากท่านเป็นเน้นวิธีการมากไปหน่อยเนาะเป็นเน้นวิธีการปฏิบัติไปเน้นไอ้คำบริกรรมอะไรพวกเนี้ยไปเน้นพวกนั้นไง ท่านไม่ได้เน้นปัญญาไงว่าไอ้ปัญญาที่จะอธิบายให้คนเนี่ยที่ มันเกิดการคลายความยึดมั่นตรงเนี้ยท่านไม่ได้พูดตรงนี้
ครับ
ท่านไปให้พูดท่านไปพูดให้คนยึดอ่ะ จากคนปกติอยู่ใช่ไหมก็ทำชีวิตปกติแต่พอบอกไปรู้ลมหายใจปุ๊บมันจะไปยึดลมหายใจแล้วอย่างเงี้ยมันไปกลายเป็นยึดไปเลยเนี่ยมันไม่ได้แบบทำแบบปฏิบัติแบบธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยดูค่อยๆดูไปอย่างเงี้ย
ใช่
มันกลายเป็นจริงจริงจังไปทุกเรื่องไง นะยุบหนอพองหนอก็มันจริงจริงจังอย่างเงี้ย นะพุทโธก็จริงจังอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นตัวตนขึ้นมาปฏิบัติไง เออตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นปัญหาอยู่นะแต่ละสำนักเนี่ยไปสร้างการปฏิบัติมาจนลืมธรรมชาติเดิมแท้ที่มันไม่มีอะไรไง
ใช่ธรรมชาติเดิมแท้นี่สำคัญมาก
เออของเดิมมันไม่มีอะไรแล้วคุณไปสร้างขึ้นมามันก็เหมือนความคิดแหละนะ
มันเป็นเดิมแท้
คุณไม่ถ้าเกิดคุณไม่หยุดคิดไม่สามารถเห็นได้หรอกคุณไม่หยุดบริกรรมเนี่ยคุณก็ไม่เห็นนะไอ้ตัวความว่างตัวเนี้ยไม่เห็นหรอก
แต่มีบางสำนักมีบาง อาจารย์ ผมพูดคุยแล้วท่านพูดได้แจ่มแจ้งแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าพูดสาธารณะไม่ได้นะ
อืม ครับครับ
พูดจริงๆพูดแบบเป็น โสดาสกิทาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมันออกได้ไม่ได้ ถูกปรับ อาชีพ
อืมใช่ใช่ก็ผมเป็นฆราวาสไงผมถึงพูดได้ ถ้าเกิดเราไม่พูดนะมันจะไม่มีความชัดเจนไงเนาะไม่มีความชัดเจน
มันไม่มีความชัดเจน มันคนที่คนปฏิบัติมันยังคิดว่ามันจะต้องมีอะไรมากไปกว่านี้ไง
อืมใช่ที่จริงไม่มีการปฏิบัติเนี่ยก็คือเข้าถึงความเป็นคนปกติคนทั่วๆไปมันไม่ปกติเพราะมีแต่ความคิดคนปกติเขาไม่คิดกันเนี่ยมันตรงข้ามกัน
เออ
นะเออมันตรงข้าม
ครับ อืม
พอปฏิบัติถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคือคนปกติไม่ใช่คนพิเศษแล้วหรอกคือคนปกติ
เออ
ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรนะคนบ้า500จำพวกอ่ะนั่นแหละนะ เมื่อหายบ้าเมื่อไหร่เนี่ยถึงจะเป็นคนปกติ บ้าบ้าไปหมดแหละคุณแต่งชุดเครื่องแบบอะไรคุณก็บ้าเครื่องแบบตัวนั้นแหละเนาะ
อืม
บ้าไปหมดแหละแต่งเครื่องแบบแล้วก็บ้าไปอย่างนั้นนะ <laughs> แค่ใส่เครื่องแบบยังบ้าเลยคิดดูที่ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยนะ
เออ
ใส่ลองดูดิใส่เครื่องแบบอะไรคุณบ้าหมดอ่ะเนาะบ้าหมดเลย ที่เขาบอกห้าบ้าแล้วจำพวกอะ
โอ้ไม่หามา30-40 ปี มาหาไอ้สิ่งที่มันไม่มีนี่เอง
ใช่คือปฏิบัติไปเพื่อหาความไม่มีไง พระเออพระหลานท่านลำบากใจเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าพระท่านก็ลำบากใจเหมือนกันนะไอ้สอนสิ่งไม่มีเนี่ยมันสอนยากกว่าสิ่งที่มีนะใช่ไหม
เออ ครับ
เออสอนให้คนไปอยู่ในสิ่งไม่มีมันสอนยากไงใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าคุณใช้คำพูดปุ๊บมันก็กลายเป็นของมีไปแล้วเนี่ยคนก็จะไปยึดคำพูดแหละถูกไหม
น่า
อืมนี่แหละ
ใช่
ที่
ใช่ตัว
พี่โทรมานี่ผมก็จะมีไอ้อะไรนะมีธรรมะดีๆออกอย่างเงี้ยเนาะเพราะพี่จุดประเด็นไง
อ่า อ๋อมีประโยชน์บ้าง
มีประโยชน์มันต้องคู่สนทนามันต้องนี่ไงมันต้องแบบอย่างเงี้ยถึงจะสนุกนะ
ครับครับครับ
พี่สบายแล้วนะสบายแล้วอยู่จากแบบสบายสบายแล้วเป็นคนปกติแล้วเนาะพี่เป็นคนปกติแล้ว
กลับคืนสู่ความเป็นปกติ ว่ามาตั้ง80 ปีแล้ว
<laughs> นะเราไม่ขอบ้าชาติต่อไปแล้วนะพออย่างนี้นะไม่ต้องพอกันทีนะ
เออ
เลิกบ้าที
โอ้แต่มันแจ่มแจ้งดีหมดนะอาจารย์
ใช่ใช่
เรื่องอริยสัจมันก็แจ่ม เรื่องสติปัฏฐานสี่เรื่อง ปฏิจจสมุปบาทเรื่องมรรคแปดเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ต้องไปคิดหามันหรอกมันอยู่ในนี้หมดเลย มันรวมตัวอยู่ในนี้หมดเลยโอ้เพียงแต่ท่านเข้าใจแยกแยะ เอามาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นรูปเป็นร่างเพื่อสะดวกเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของผู้ที่เรียนรู้ตาม แต่ที่จริงมันออกมาจากใจนี่ทั้งหมดเลยใจใจใจจิตจิตเดิมแท้เนี่ยจิต
อืมอืม อืม
ตัวจิต
ใช่ใช่ ตามเออเออมันก็อัศจรรย์ดีเนาะไอ้จิตเดิมแท้เนี่ยมันว่างเปล่าเนาะ
โอ้มันมาจากที่
แต่มัน
มันว่างเปล่า
เออมันว่างเปล่าแต่มันกลับมีเรื่องดาวได้ก็แปลกดีเหมือนกันนะของเดิมมันไม่มีอะไรนะแต่มันสร้างเรื่องกลายเป็นมีจริงๆจังๆไปหมดเลยเนาะ
มันนิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันรู้หมดอะเอ๊ะอะไรวะ
อืม
มันรู้โดยที่ไม่ผ่านสมองเลยอะมันชัด อะไรนี่ นั่งอยู่ตอนเช้ามานั่งเฮ้ย น้องว่านี่มันมรรคแปดมันก็อยู่ในนี้นี่
เออเออ
นี่ปฏิจจสมุปบาทก็อยู่ในนี้
ทั้งนั้นเลยพระเจ้าท่านคนท่านทรงพบตรงนี้แหละ
โอ้ ทุกสูตรอยู่ในนี้หมด
เออเนี่ยแหละ
ทุกพระสูตรอะ เอา
ไอ้แปดหมื่น
แล้วไม่ได้ตั้งใจจะรู้ด้วยนะมัน
เออ ไอ้84,000พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในนี้แหละเนาะ
โอ้ อัศจรรย์จริงๆ โอ้ คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้จริงๆหยุดคิดจึงได้รู้
ชัดเลยเนาะเออชัดเลยชัดเลย
ใช่ ชัดมากเลย คิดไปคิดไปเถอะคิดแต่เรื่องรู้แต่เรื่องที่คิดนั่นแหละ ไม่รู้ไปทำไมรู้ไปแล้วก็ดับหายไปเฉยๆเนี่ย
เออ
โอ้โหรู้ที่ว่ามันเกิดมายังไง แล้วมันตัดอยู่ยังไงมันจะไปยังไงนี่จะต่างหากที่รู้ของความเป็นจริง
อืม
มหัศจรรย์จริงๆ
อืม มัน
ความรู้ของพระพุทธเจ้า
เออ คือรู้ทุกอย่างมันออกจากความว่างงั้นมันก็กลับไปสู่ความว่างกลับไปคือมันคือของไม่มีอะไรอ่ะมากลับไปสู่ของไม่มีอะไรอ่ะ
มันออกจากว่าง ไม่ต้องคิดเลย คิดนี่ไม่ได้พอคิดปุ๊บความคิดไปบังเลย
ใช่ครับ
เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาขึ้นมาแหละ
ใช่เราคิดเลยครับนี่
แล้วมันก็คงจะ จุดเดียวกันเนี่ยเนาะทุกคน ทุกสายทุกอย่างที่ท่านพาสอนปฏิบัติธรรมสำนักนั้นสำนักนี้
อืม
ผมว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้
ไม่มีไม่มีอันนี้มันจบแล้วพี่ก็จะรู้ว่ามันที่สุดของมันแล้วพี่จะไปทำอะไรต่อมันไม่มีอะไรแล้วนี่
โอ้โหไปแทบเป็นแทบตายเดินขึ้นเขาลงห้วย
อืม
น้ำลุยไฟไป อดข้าวอดน้ำ3 วัน 10 วัน เพื่อหานี้เพื่อหานี้นี่เหรอเพื่อหานี้เนี่ย
ใช่ อืม
เพื่อหาในสิ่งที่มันไม่มีเนี่ย
<laughs> ก็พระพุทธเจ้า มีถามพระพุทธเจ้าไงว่าเออเนี่ยไอศาสนาของท่านน่ะได้อะไรเหรอ ท่านตอบเออไม่ได้เลยเลยงงก็พราหมณ์ก็งงไงทำไมไม่ได้เลยเลยอ้าวก็ไม่ได้เลยเลยว่าความโกรธเราก็หายไป <laughs> ความหลงเราก็หายไปอะเนี่ยแต่เราได้ใจที่สบายนะอะไรเงี้ยนะ
แต่ความ แตกต่างกันกับของเดิมก็คือว่า มันหมดปัญหา
อืม
มันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับที่จะ มาต้องแก้ไขความหนักใจความฉุนเฉียวความ เบื่อหน่ายความเซ็งความอะไรต่างๆ มันจะมีทำไมอ่ะมันไม่มีเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปเฉยๆเห็น
อืม อืมอืม
แป๊บขึ้นมาแล้วก็ไป
อืมอืม โอ้ยพอถึงตรงนี้แล้วมันขำตัวเองเนี่ยว่าทำไมกูลำบากซะลำบากตั้งนาน
ใช
พอมา
่
พอมาตรงนี้โอ้ยกูนั่งเฉยๆกูก็เห็นแล้วนะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตากตำนะ
นี่มันของจริงแท้ๆเลย ของจริงที่จะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างเขาเป็นอยู่เนี่ย
อืม
แต่ด้วยความโลภหลงโง่งมงายคิดอ่ะคิดหา เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรอริยสัจสี่โอ้ไปหาจังเลยเหตุแห่งทุกข์ตัวทุกข์ทุกข์ให้กำหนดรู้ โอ้
ผมว่านะพุทธเจ้าท่านตัดแล้วท่านสอนอะไรมันตรงหมดอ่ะไอการสื่อสารมาเป็นทอดๆมันผมว่ามันไอตรงนี้มันไปขยายความเยอะไง ไปขยายความเยอะ ที่จริงนะเอาของท่านไพยะไปก็จบแล้วนะบทเดียวพอเลยนะ
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
มองก็สักแต่ว่ามองอะไรเงี้ยก็จบแล้วนะนิพพานแล้วนั่นนะมองสักแต่ว่ามอง พอมันขยายความแล้วกลายเป็น84,000พระธรรมขันธ์เลยนั่นนะโหวุ่นวายแล้วเนี่ย
ไปไหนมันไปไหนไอ้ตัวนี้มันก็ติดไปด้วยเป็นตัวความคิดว่าวันนั้นผมไปเดิน
อืม
ออกกำลังกายรอบ สนามกีฬา แล้วคนเป็นหญิงเป็นชายเป็น ไอ้พวกนักไอ้ที่ไปเดินออกกำลังกายด้วยกันเดินผ่านเดินไปบางทีเราเอาชำเลืองตาดูแล้วเห็นคนนี้ บางทีนะ มันก็แวบไปแวบมาเหมือนกันนะอาจารย์
อืมอืม
<coughs> บางทีมันแวบมาอยู่กับตัวหนึ่ง
อืม
รู้หนึ่ง
อืม
แต่มันก็อยู่ไม่นานละก็แวบไปแล้วก็หายไปเพราะว่าพื้นฐานของเรามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันเปลี่ยนทัศนคติใหม่
อืม อืม อืมอืมอืม
มันก็จะมาอยู่ว่างๆมันก็จะมาอยู่อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็อันใหม่มาให้รู้อีก
อืม อืม อืม
รู้แล้วมันก็หายไปอีก
อืมอืม
หายไปอยู่นี้ แวบไปแวบมาแวบมาแวบไป แต่ส่วนมากมันก็จะมาอยู่แต่เฉพาะข้างใน
ใช่ใช่
ข้างในมาตลอด